บอกว่าโรคซึมเศร้าเนี่ยจะทำงานไม่ได้จริงไหมคะ มีคนถามมานะครับ ต้องบอกว่าคำตอบคือมีทั้งจริงและไม่จริง ต้องบอกก่อนว่าในตัวโรคซึมเศร้าเองเนี่ยเราข้อวินิจฉัยของการเป็นโรคซึมเศร้านะครับตามหลักการแพทย์เนี่ยมันจะมีข้อหนึ่งที่เขียนว่าอาการเหล่านี้มันจะเริ่มรบกวนการใช้ชีวิตนะครับ ก็ทำให้ฟังก์ชันคือความสามารถในการดำรงชีวิตไม่ว่าจะเป็นการงานการเรียนการใช้ชีวิตความสังคมหรืออะไรพวกนี้มันจะแย่ลงนะครับ อันนั้นถ้าเกิดมันเป็นในช่วงแรกๆหรืออาการยังเป็นไม่เยอะเนี่ยนะครับ ก็อาจจะยังทำงานได้ตามปกติเพียงแต่ว่ารู้สึกว่าไม่มันไม่ได้ดีเต็มที่นะครับแล้วถ้าเกิดอาการมากขึ้นก็รู้สึกว่ามันยังทำงานได้แหละ แต่ว่าความสามารถอ่ะมันมันลดลงทำงานได้ไม่ดีเท่าเดิม ถ้าเป็นมากๆเข้าบางคนทำงานไม่ได้ อันนี้มีจริงนะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะต้องเป็นอาการตอนที่อาการเป็นเป็นเยอะแล้วนะครับ ดังนั้นปัจจุบันเนี่ยเราก็จะมองว่าภาพของเรื่องการทำงานเนี่ยก็จะต่างกับเมื่อก่อน ถ้าถ้าเป็นสมัยก่อนเลยเนี่ยคนที่เป็นซึมเศร้าเนี่ยยังไม่รู้ว่ามันคือโรคใช่ไหมก็ไม่ได้ไม่ได้รักษาดังนั้น ก็จะโรคก็จะดำเนินไปจนทำงานไม่ได้อะส่วนใหญ่ก็จะเป็นอย่างนั้น แต่ปัจจุบันเนี่ยเราก็จะเห็นคนที่เป็นโรคซึมเศร้าเนี่ยทำงานได้นะครับ ก็ยังทำงานอยู่ แต่ว่าเขาอาจจะรู้สึกว่าเขาทำได้ไม่เต็มประสิทธิภาพ เพราะว่าตัวโรคมันทำให้เกิดความรู้สึกเบื่อหน่ายหดหู่ ความคิดสร้างสรรค์หรือพลังมันลดลงอะไรเงี้ยเป็นต้นนะครับ ก็ทำให้เกิดการทำงานได้ไม่ดีตามปกติ แต่ว่าสำคัญที่สุดปัจจุบันคือถ้ามารักษารักษาหายได้ทำงานได้นะครับ แล้วก็หลายๆคนทำงานดีกว่าเดิมก็มีนะครับ